สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยนะครับผม มื้อนี้ก็สิ มาตามเลขปู่สามแปดเนาะครับ แนวทางนี้ก็สิเพิ่นให้ เลขบนเนาะครับ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมทุกคนเนาะครับ ก่อนจะรับชมรับฟังก็ฝาก กอบพระคุณปู่สามแปดเนาะครับที่ให้แนวทางดีๆสำหรับอู๋นำไชยเนาะครับ ที่ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมทุกคนได้รับชมรับฟังนำกันครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยในเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปครับ ก็มาตามปู่สามแปดเนาะครับ มาเดินสายครับกับพ่อกับแม่เนาะครับ เป็นแนวทางเด้อครับผม ปู่สามแปดครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
เอาครับพี่น้อง มาตามเลขบนปูครับผม
ครับ
ครับ อันนี้ปูจะให้เบิ้งเป็นเลขสูตรบ่ปู
หลักสิบ เออนี่แหละนี่
อันนี้ของปูเล่นบ่ครับผมนี่
เออเออเออนี่แหละ นี่หลักสิบบน
ใช้ใช้งวดละงวดก้อนนั้นปู
ส้นสองสูตร เอานี่เด้หนึ่ง นี่ส้นหนึ่งนี่
หนึ่ง
โอ้
มาหนึ่งหลักสิบเด้
ครับ
หลักสิบบนเด้นี่
เด้อครับพี่น้อง
มาส้นเก่าคือเก่าทั้งบนทั้งล่าง
นี่รายละเอียดเด้อครับผม
ครับ
นี่นี่เด้อ
นี่ตีเก่าเนาะครับ
สองสูตรนี่ส้นที่แปด
ครับ
นี่เห็นบ่ออกแปดเก้า
เอาปู มันหนึ่ง
หนึ่งเลยออกหนึ่งเก้า
โอ้
โอ้
นี่ส้นที่หนึ่งนี่ส้นเก้านี่เด้นี่นี่
งวดนี้ งวดนี้ชนเก้า
เออนั่นเก้าคือเก้า
เอา
ทั้งบนทั้งล่างเก้า
เก้าสิมาอีกแล้ว
ทั้งบนทั้งล่างอีกเลยเก้าหลักทิพย์สำเร็จ
โอ้เก่าสิมาอีกแล้วเด้อครับพี่น้องตามสูตรปู
บ่เป็นหลักหน่วยเด้เอาหลักทิพย์อย่างเดียวเด้นี่
ครับ
รูดเก้าเลยเลย
ครับ อันนี้ว่าเป็นสูตรอันลูกสาวมาครับผม
ตัวนี้ บ่
ลูกสาวนี่ตัวใดครับปู
ห้ากับหก
หาหกนะครับ
โอ้ลูกสาวปูสามแปดหากับหกด้วยครับพี่น้อง
ว่าผู้เอา
น้องแบงค์ถือถืออันนี้ไปเนี่ยปะ
เอาไปใช้เก้าเนี่ยเอาไปใช้ทั้งหาเลย
ครับ
ครับ
ทั้งหา
บัดนี้ ตอนนี้ลักสิบบนได้เก้าป่ะปู
เก้าเนี่ยสองสูตรเนี่ยส่วนเก้า
ครับ
ส่วนตัวไหนมาตัวนั้น
เอ๊ะโอ้
ส่วนหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งเก้าคนถือลาย
แต่ว่าลักลักลักหน่วยบางหัน มันนั่น มันนั่นหลุดเนาะปูเนาะ
รักหน่วยรุดรักหน่วยบนรุดมาหันเสียดายให้
แต่ว่าปูปูมีหลักหน่วยให้บ่ครับผมงวดนี้ ลองลองเบิ่งก็ได้ปูมีเขามีหลุดเป็นธรรมดา ครับ ครับพี่น้องนี่ปูก็
โอ้ยปูบ่เห็นเลยว่ารุดเลยบ่บ่เห็นตัวเลยนี่เด้
มีสูตร <laughs> ใช่ปู
บ่เห็นเลยปูเลยเอาเก่านี่เด้มันรุดบ่หันนี่
ครับ
นี่รักหน่วยมัน บ่ทันรุดแกมันรุดบ่หัน
เจ็ด มันมันหลุดว่าหันเนาะปูเนาะ
นี่แหละ
ครับ
ตอนนี้ปูท่านเห็นหลักหน่วยบ่ครับ
บ่บ่ทันเห็น แต่ว่าอันสูตรมันมีอยู่อันมามาทีกับหาคือเก่าน่ะ
เดี๋ยวปูจะเอาหลักหน่วยตัวใดไปใส่
เอาทีกับหาคือเก่า
โอ้
เอาซีกับหาเนาะปูเนาะ
ครับ
เออทีกับหาได้รักหน่วยบ่
โอ้ไปส่วนนั่น
อืม
เลขเด่นลูกสาวปูคือหา
อืมนั่นเออนั่นล่ะทีกับหา
ครับ
เอาครับผมก็คือซีกับหาครับผม
มันบ่เป็นบ่เห็น
ปูปูยังบ่ได้ทำมันต่อได้ครับผม
ครับ
ป้าเดินดีมากยาวๆนะปูเนาะ
โอ้ยเดินมาเนี่ยมันมา
ครับ
คิดบัตรเลยวันนี้
มาปัดงวยบางหันถ้าบางหันก็ปั้วเลยเนาะปูเนาะ เสียดายครับ เดี๋ยวเก่ามาเสียสิหลอกให้เบิ่งเด้อครับผมก็คือ เลข
เลขบน
ครับผม
เนาะครับ
ก็คือหลักหลักสิบบนปูเดินดีเด้อครับพี่น้อง
ครับ หลักสิบเนาะ
หลักสิบบน
ครับ
งวดนี้ชุดเต็มตัวใดกับปูว่าหันอ่าโทษนะครับ หลักสิบไหมปูเก้ากับหยังก็
นี่เด้
ปูดึงมาตัวเดียวบ่
เออดึงตัวเดียวนี่มันชนกันตัวไหนมาตัวนั้นรักเก่าหรอ
ครับ
โอ้มันจะเป็นทั้งสั้น
เออเป็นที่โค้งวัด
ครับ
ส่วนหนึ่งมาหันเอาเอกต่ำ <laughs> เกิดว่าส่วนเก่าบ้านนี่
เอาเก้ามีตัวตัวตัวมีตัวสำรองมาปู
เก้าเก้า เก้าห้าเก้าสี่ส่วนนั่นแหละ
เก้าห้าเก้าสี่เนาะครับ
อ๋อ
ห้าเก้าสี่
ก็คือหลักหน่วยของปู
เก่ามารัวๆเลยเนาะครับ
เออนั่นเขา
โอ้คือมารัวๆแต่บ้านนี้อูน้ำใจ
ครับ
เก้าเก้าแน่นอนเด้อเก้าเด้อ
ครับ
ครับ
สองตัวบน
โอ้เสียดายโอ้ปูว่าสิโทษไปไปบอกทิพเก่าเลยบ้า
โอ้ปูคือบ่โทษเนี่ย
โอ้เสียดายแฮง
ครับ
ชุ่มลูกถึงทิพเก่าเด้อเด้อ
ปูไปบอกตั้งหกสาม
เออชุ่มลูกถึงทิพเก่าเนาะ
ครับ
เขาถึงทิพเก่าได้มั้ง
ครับ
ทิพเก่า
เอาดีใจน้ำพี่น้องที่ที่ได้โชคได้ลาภเด้อครับผม
ครับ งวดสิบหกเนาะครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์หก
ครับ
นี่งวดเจ็ดสามคือกันเรียนบนเจ็ดสามเจ็ด
มื้อนี้ก็ได้มาหาปู
สามแปดเนาะครับ
สามแปดครับผม
ได้โตได้โตมาผู้ที่โทษไปให้คือเก่าหน่อยไหม
พี่น้อง โอ้ยกราบขอบพระคุณ
ครับ
เสียดายแห้งผู้ว่าที่โทษอยู่เลยที่เก่าน่ะ
ปู
ครับ
คนถือพวกนี้หน่อยเด้อ
ครับ
ปู
ที่เก่า
มือเลขออกบ่ปู
นั่นแหละได้ที่เก่าเขาเจ้าเอามาท่วมพอดีเนาะมาเก่าลักทิพย์โอ้ยถือแล้วที่เก่าถือแล้วว่าเล็กน้อยเข้าไปถือ
โอ้ยเสียดาย แต่มันแต่แม่นนั่นสิจัดให้หนักเลยปู
ถือที่เก่า โอ้ยเสียดายแห้งลงมา
ครับ
ครับเลขบนนี่ปูเน้นตัวใดครับผมเก้าสี่กับเก้าห้านี่
เขาจะเจ็บ ว่ามัน
<laughs> เอาสองตัว
ว่าบนกับล่างเนี่ยเก่าหายคือเก่าเนี่ยมา
อ๋อ
เก่าหาเนี่ย
ถ้าถ้าข้างบนปูมักอ๋อถ้าข้างล่างปูมักเก้าห้า
เก่าที่เก่าหาไม่ใช่
เก้าสี่กับทางข้างบนเนาะ
เออเท่านั้นแหละ
ครับ
ครับผม
โอ้เก่า
เก้าบนเก้าล่างครับผม
ครับ
เก่า
สุดยอดครับพี่น้องเนาะ
เก่ามาตลอดตัวนี้ครับ
เก่ามาก
นี่ครับผมมาทายเล่นปูน้ำใช่บาท
ครับ
ไหนที่จะได้เห็นไปน้ำกันครับ
เลขบนปู่สามแปดเนาะครับ
ครับอ่านเลย
งวดสิบหกพฤษภาหกหกครับ
ครับ
หลักสิบบนเพิ่นเน้นเก้าเนาะครับ
แม่นเพิ่นได้เก่าตัวเดียวบางหันเพิ่นได้หนึ่งได้ครับผม
ครับ หลักหน่วยกะสี่กับห้าเนาะครับ
ทายเห็นเลย ครับ
สองตัวบนเก้าสี่กับเก้าห้าแต่ปูเน้นเก้าสี่เนาะครับ
ครับ ครับมักเก้าซี่ก็ว่าได้เพราะว่าอ่าเลขล่างมันไปส้นเก้า
เอาไป ไปใส่เก้าสี่เก้าหกก็ได้เด้อ
ครับ ครับ
เก้าเก้าหกนำบ่ปู
เออเก้าหกน้ำ
เอาเอาชุดเต็มคือสี่ห้าหกเนาะปูเนาะ
นั่นล่ะ
ครับ
เอาครับผมเดี๋ยวเขียนอีกแป๊บหนึ่งครับ
เอารถ
เดี๋ยวมันจะ
มีตัวนั้น
อ่า
เก้าหกน้ำน่ะ
ครับมันต้องมีสำรองจักหน่อยครับผม
เออ
ครับ
กันไว้สี่ห้าหกเก้าหกอีกตัวหนึ่ง
ครับ
โอ้ยพระเอกมาอีกแล้วเก้า
เก้า
ครับนี่แหละครับผม
ก็มาติดติดนะครับ
แต่ว่าเลขเลขเด่นลูกสาวปูคือ
นี่
หยังกับปูว่าหัน
หากับหก
หากับหกครับผม
อืมนี่ละ
ห้ากับหก
มันมาเก่าคือเก่าเลยคุณนะ
ครับ
เลขเด่น ลูกสาวปู่
ครับ
ห้ากับหกครับผม
ห้ากับเก้านี่มาตลอดเนาะครับ
อืม <laughs> มันสิทิมหาไปอีกนะ
ครับ
งวดว่างหันกับหกหาครับผม
นั่นเดียว
งวดนี้ปูกับมักเก้าหาอีกแล้ว
ครับ
นี่แหละครับ
หกมาดูไรให้จะหกหกเว้ยเนาะครับ
คือ คือเจ็ดคือเจ็ดนี่แหละเห็นบ่เจ็ด
ครับ
ศูนย์เจ็ดสิบเจ็ด
เอาเห็นกันนะเด้อครับพี่น้อง
ครับ
นี่ก็คือเลข
สิบเจ็ดศูนย์เจ็ดนี่
ลูกสาวปูครับผมแถมไปนํครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ส้นหากับหลักหน่วยปูอยู่ครับผม
ครับ
นะครับผม
มากูมา
มาขอโชคขอลาภขอแนวทางให้พี่น้องเห็นแล้วครับผมกับปูสามแปดบ่ว่าอ่ะ สิเป็นเลข บน
เหล็กรางนะครับ
ที่ ครับ หลักสิบเพิ่นแม่นเด้อครับผม
ครับ
เป็นที่น่าเสียดายแต่ว่า งวดนี้ถ้ามาตามสูตรปูคือเก่า ก็คงจะได้เฮกันแล้วครับพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมแต่ว่าจังใดก็
ครับ
รอคอยปูโทรหาคือเก่าครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวปูจะมีที่เด็ด
นั่นแหละโทษบอกดอก
รอบนี้ไม่พลาดเนาะครับ
ครับ โทรหาลูกหลานเก่ามาแชร์น้ำเชียร์คือเก่าเด้อปู
ครับ
นั่นแหละโทษไปคือเก่าบอก
ครับ ครับ
โอ้ยสวย
<laughs> เอา
ซุ่ม
บ่เป็นหยังดอกปู
ซุ่มเพิ่นอยู่ดอนม่วนเจ็ดหนึ่งเห็นไหมปู้ยเอาตัวคือเจ็ดหนึ่งไงนะ
ครับ
<laughs> เพิ่นเห็นเนาะ
ครับ
เจ็ดหนึ่งลางตัวเดียวนะโอ้เพิ่น
โอ้ถ้าถ้าปูไปย่ำตัวนั้นเนาะหกห้ากับซ้ำมานั่นล่ะปู
โอ้นั่นแล้วเสียดาย
<laughs> หกสามโอ้ถ้ามาหกสามก็เฮ้คักอยู่ล่ะปู
โอ้ยค่ะ
ครับ
เสียดายแห้งบ่มา
เสียดายแฮง เอา
ผู้พัน
ครับ
ผู้พันอยู่อุดรนั่นแหละเพิ่นมา
สูตรเดินดี
สูตรเดินดีเนาะครับ
งวดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเห็นไหม
ครับ
โอ้เพิ่นเสียดายแห้งเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นถือหลายเติบอยู่แล้ววะ
งวนงวนเพิ่นก็ได้ยนบ่ปูเพิ่นได้หนึ่งเก้าบ่
เพิ่นถือหลายเติบอยู่อัน
หนึ่งเก้านะครับ
งวดเจ็ดหนึ่งบอกเพิ่นคักๆเด้คู่เดียวเน้นๆเด้อซั่นเนาะ
ครับ
ครับ
เอ่อ เอา
คู่เดียวเพิ่นถือหลายเติบ
ครับแนวทางเนาะครับ
ครับจังใดก็รอปูมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งครับผม
เออนั่นแหละ
ครับ
ครับ ครับกราบขอบพระคุณปูสามแปดครับผม
เออนั่นแหละเจริญพรมีคนนั่นแหละ
ครับ
ครับ
บ่ผิดว่าเก่าหา
บ่ผิดบ่ผิดครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเนาะครับงวดนี้
ครับเอา เปลี่ยนบรรยากาศไทย ปลาใหม่ปูกันครับ
ครับ
เอาถ่ายคลิปนี้ครับผมเก่ามาเชียร์กับขออวยพร
ครับ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อ
ท้ายคลิปนี้อูนำไชยก็
แนวทางเลขบน
ให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ มีโชคมีลาภมันหมานนำกันเด้อครับ ในงวด สิบหก พฤษภาคม หกหก เนาะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ให้โชคๆมันหมานนำกันครับผม ถูกหวยรวยเงินเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ